โหนี่เซ็ตร้อยเก้าเก้าเนี่ย
ใช่
เต็มจอเลยฮะ
รีบมานะบอกเลย
เดือนสิงหานี้เท่านั้น
เดือนสิงหาครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเรือธงหมูกระทะครับ ตรงเส้นเกษตรนวมินทร์เลย chocolate ville มาหน่อยหนึ่งครับ แล้วตอนนี้ผม squidman dot exe นะครับ อยู่กับพี่แดนจากแดนแดกครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เราจะมากินหมูกระทะกันนะครับ มันโปรไม่โปรธรรมดาด้วยนะ เป็นโปรพิเศษ
ใช่โปรของเดือนสิงหาครับ
อ่า โปรของเดือนสิงหา ไม่ใช่โปรลับอะไรนะ เพราะว่าเห็นได้จากข้างทางเลย
เนี่ยเดี๋ยวยาวมาเลยเนี่ย
อ่า
ร้อยเก้าเก้า
ยาวถึงนี่นะร้อยเก้าเก้านะครับ โปรนี้ไม่มีในเมนูใช่ไหม
ไม่มีไม่มีอันนี้โปรเฉพาะสิงหา
อ่าไม่มี เป็นโปรเฉพาะเดือนสิงหาเลยนะครับ
ก็ เฮ้ยแต่ว่าทีเด็ดของร้านนี้นี่อยู่ตรงนี้ มองเห็นไหม อ่า
เฮ้ย เปิดถึงตีสี่อ่ะ
ปิดตีสี่
เออ เปิด เปิดตั้งแต่สี่โมงถึงตีสี่นะครับ
อ่าใช่ สี่โมงเย็นถึงตี
คนมารอบดึกนี่ก็มาได้
ใช่ แล้วก็จะแนะนำที่นี่ก็คือว่ามัน
โอ้โห
มันเป็นปิ้งย่างนะ แล้วก็ นั่งเล่นยาวๆได้ เพราะว่ามันสั่งเป็นเซตไง ไม่ใช่เป็นจับเวลา
อ๋อ ไม่ ไม่ได้มีเวลาเป็นกี่ชั่วโมง
ใช่ มันสั่งสั่งเป็นเซตมานั่งกิน แล้วก็ราคาก็ไม่แพง
ราคาไม่แพงด้วยอ่ะ
ที่ชอบคือเนี่ย ร้านร้านสวย
ร้านสวยนะ
เออ
ที่นั่งเยอะด้วยนะ ดูดิ
ที่นั่งที่นั่งคร่าวๆอ่ะจะมีสามโซนเว้ยก็คือจะมีโซนขาวๆเนี่ย อ่ะ แล้วก็มีโซนนี้
ดูสว่างดี
มีโซนด้านนี้ อันนี้นั่งนิ่มนั่งสบายเลย เบาะนิ่มมากแล้วก็เป็นด้านในเป็นห้องแอร์
อืม โอ้โห ห้องแอร์ดูดีมาก
นั่งตรงไหนก็ได้ แต่ว่า ถ้าถ้าส่วนตัวจะชอบนั่งตรงนี้มันเป็นแบบ เอ่อเรียกว่าอะไรอากาศถ่ายเทสบายๆข้างในมันได้สวยแหละ
อืม
แต่ว่ารู้สึกแบบชอบข้างนอกมากกว่า
มันเป็นห้องปิดไปหน่อยนึง
เออ แล้วก็ไม่ได้ร้อนด้วยนั่งข้างนอกได้
โอเค นี่ครับเรา
พอดีโต๊ะ โต๊ะมาแล้ว
จองโต๊ะกันไปแล้วนะครับ
อาหารมาพอดีเลย
ไหนไหนอาหารมาแล้ว ดูซิ ดูซิโหนี่เซ็ตร้อยเก้าเก้าเนี่ย
ใช่
เต็มจอเลยฮะ
รีบมานะบอกเลย
เดือนสิงหานี้เท่านั้น
เดือนสิงหาครับ เต็มถาด
ดูดิ มีอะไรมั่ง มีอะไรมั่ง ไหนแนะนำซิ
แนะนำใช่ไหมอ่ะก็โอเค ตับ มี
ตับ
หมู
โอ้
อันนี้อ่าสันคอใช่ไหมนี่หมูสามชั้น
สามชั้นมีไก่ด้วย
อ่ามีไก่ มีลูกชิ้น มีไส้กรอกปูอัด
วุ้นเส้น
อ่า วุ้นเส้นแล้วก็ผักนะ นี่แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยนะ ที่เนี่ยเขามีทีเด็ดอยู่อย่างนี้ อันนี้เมนูเขาเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาไล่ตรงนี้ให้ดูอีกทีแต่ว่า อันนี้ให้ดูนี้ก่อนเขามีน้ำจิ้มสิบแบบเว้ย
น้ำจิ้มสิบแบบ
ใช่
โอ้โห
สิบแบบเนี่ย แล้วก็ไอเซ็ตเซ็ตร้อยเก้าเก้าเนี่ยเขาจะให้สามอัน แต่ว่าเราก็เลือกไปแล้ว แต่ว่าเขาก็ให้มาสี่นะ อันนี้คงแถมมั้ง
อืม
<laughs> เราก็เลือกรสที่ชอบได้
แต่น้ำจิ้มเขาเยอะมากจริง
ใช่ อันนี้ อันนี้ที่กินส่วนตัวเราชอบนะ อันนี้คือซีฟู้ดวาซาบิ อ่าอันนี้พริกไทยดำ
อืม พริกไทยดำ
อ่า อันนี้แจ่วปลาย่าง
แจ่วปลาย่าง
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบพื้นฐาน
อ่าเป็น อ่า น้ำจิ้มน้ำพื้นฐานหมูกระทะเลย
อ่ะ คือเนี่ย ปริมาณเนี่ย ชุดร้อยเก้าเก้าเนี่ย คือถ้าคนทั่วไปสองคนกำลังดี
สองคนกำลังดี
หนึ่งคนนี่คืออิ่มๆเลย
อิ่มๆเลยนะโอ้โห
ก็มองว่าเรามากินถึงเราไปกินบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมสองร้อยราคาเท่ากันเนี่ย
อืม
ว่าตามตรงว่าแบบอ่ะร้านคงไม่อลังการเท่านี้นะแล้วก็เรากินก็เท่านี้ก็อิ่มเท่ากัน
อืม
เออก็เลยเนี่ยชอบมาที่นี่แล้วก็มันก็นั่งเรื่อยๆปิ้งเรื่อยๆใช่ครับ
แล้วตอนนี้มันมีโปรด้วย ร้อยเก้าเก้า
ใช่ใช่
โอ้โห ได้เยอะจริงได้เยอะจริงดูดิ
ได้เยอะจริง
ตอนนี้นะครับเตาก็เดือดรอเรียบร้อยแล้วนี่เราเริ่มจากอะไรก่อนนะครับ
อ่ะเรา ทำพิธี
อ่าทำพิธีนะครับ
ทำพิธีถูมันกัน
เราต้องถูมันก่อนนะครับ
อ่าจะได้ไม่ติดมาสามชั้นนำไปก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยแต่จะบอกว่ามาแต่ละครั้งนะของในถาดไม่เหมือนกันสักที
เอ้าทำไมอ่ะ
แต่ว่ามันก็ใกล้ๆกันแหละบวกลบนิดหน่อยแต่คือเหมือนกับว่าอะไรมีเยอะมีน้อยมั้งแต่ถือว่าคนกินคุ้มอยู่ดีไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรมาก็ตาม
อืม อืม พอร้อยเก้าเก้านี่คือได้ทั้งถาดนะครับ
เออทั้งถาดเนี่ยโอเคแล้ว
อืม
นั่นแหละย้ำอีกทีน้ำจิ้มที่นี่ชอบมากเดี๋ยวเดี๋ยวเราควรจะลงผักด้วยเดี๋ยวดูเป็นคนไม่กินผักนะนะเดี๋ยวใส่ไปไปอ่านี่มีกระหล่ำซอยครับอืมระหว่างรอสุกเดี๋ยวแนะนำอันนี้นี่
ยังไงยังไง
นี่เรามาดูเมนูเขากันว่าเขาประมาณนี้นะเนี่ยอย่างอันนี้เขาเป็นโปรร้อยเก้าเก้าใช่ป่ะแต่ว่า
อ่าฮะ
เวลามามันก็จะเป็นชุดแบบเอ่อสี่เก้าเก้าสามเก้าเก้าเนี่ยก็จะเป็นเซตเซตไปประมาณนี้นะนี่เซตใหญ่เก้าเก้าเก้าก็มีนี่มาเลยเลย
สี่เก้าเก้า อืม โหนี่กินกี่คนเนี่ย
เออน่าจะสี่คนห้าคนเลยมั้งเยอะ
ได้มั้งสี่เออสี่ห้าคนสบายสบายนะ
เออ แล้วทุกทีมาคนเดียวไงเราสั่งพวกนี้ก็กินไม่ไหวเลยไม่ได้สั่งสักที
อืม
อ่ะแต่ว่าเราก็เนี่ย
มีแบบ à la carte ด้วย
เขา อ่ะเขาก็มีสั่งแยก
อ่าสั่งแยก à la carte
อ่ะใช่ก็แล้วแต่นะหรือถ้าใครรู้สึกว่ามาแล้วไม่อยากปิ้งย่างนี่เขามีมาม่าหม้อไฟด้วย
อืม อืมเสร็จเลยทำมาเรียบร้อยเลย
ใช่ใช่ก็นะ
โอ้มีหลายแบบเซ็ตกินคนเดียวก็เนี่ยร้อยยี่สิบก็ได้นะ
ใช่ แต่ว่าสารภาพตามตรงยังไม่เคยสั่งเพราะมาทีไรปิ้งย่างทุกทีนี่มาร้านนี้น่าจะครั้งที่สามที่สี่เฉพาะหมูกระทะนะไม่รวมก่อนนี้ที่ร้านนี้เป็นร้านซีฟู้ดมาก่อน
อืม อื
อ่า
ม
เฉพาะที่เขาเป็นหมูกระทะเนี่ยเรามารอบนี้รอบที่สามที่สี่ละโอเคเมนูถัดไปก็อันนี้เป็นพวก à la carte แล้วก็เนี่ยเป็นเมนูซีฟู้ดแบบ
อืมอาหารตามสั่ง
สมัยที่ สมัยที่ที่นี่เป็นร้านซีฟู้ดนะบอกเลยว่าชอบปลากระพงที่นี่มากซึ่งเมนูปลากระพงก็ยังอยู่อ่าพวกปลากระพงทอดน้ำปลาอะไรพวกเนี้ยที่นี่ก็เด็ด ก็อันนี้คร่าวๆแล้วกันว่ามีมีเมนูกับข้าวปกติด้วย
อ่ามีเมนูอาหารปกติเลยพร้อมกิน
ใช่
พิซซ่าสเต็กมีหมด
มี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 อ่ะด้านหลังเหลืออะไรบ้าง อันนี้ก็อ่ะทั่วไปละ
อ่า
ก็เนี่ยมียำมีอะไรเงี้ย ก็คือเอาจริงๆร้านนี้ก็เหมือนจะมีทุกแทบทุกอย่างนะ ข้อดีคือสำหรับคน
กินน้อย
ก็กินน้อยด้วย แล้วก็คนที่อยู่ดึกๆอ่ะ
อ่า คนที่นั่งเขาเรียกว่าอะไรนั่งไม่จำกัดเวลามากับเพื่อนเยอะๆ
เออใช่
อยากนั่งคุยนานๆ
ใช่ อันเนี้ย อันเนี้ย
ตอบโจทย์เลย
ที่มา ตอบโจทย์ อยากนั่งเล่นนั่งอะไรก็มา บางคนก็เอาจริงๆก็เออจากที่อื่นมาเนาะมานั่งกินต่อที่นี่ก็อิ่มๆไป
อืม อืม
ประมาณนั้นก็
ที่นั่งก็มีเยอะมาก
เยอะมาก
ตอนนี้กี่โมงอะตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้อ่ะ เราดูเวลามองเห็นว่า
อ่า
ห้าทุ่มสี่
ห้าทุ่มสี่สิบสามนะครับ ยาวถึงตีสี่เราจะนั่งถึงปิดร้านตีสี่เลยก็ได้
ก็ได้ก็ได้ เราจะนั่งถึงตีสี่เลยก็ได้
อืม เพราะว่ารอบดึกเนี่ย คนก็จะน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าเราสามารถเลือกนั่งได้สบายๆนะครับ
เออ ร้านของเรา ร้านของเรา
อ่า เป็นร้านของเราไปเลย
ตรงนี้อาจจะคนยังไม่ค่อยรู้นะก็
อืม
เส้นนี้มันโล่งๆอ่ะ นั่งนั่งชิลมากเลย รถไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ มีบ้างแต่ไม่เยอะ
อืม เรียกว่าเป็นร้านที่คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก แต่ไม่ลับนะ เพราะว่าผ่านเส้นเกษตรนวมินทร์ยังไงก็เห็นอยู่แล้วละ
เออ ว่าละ เออ ใช้คำว่าอะไรก็แล้วแต่เลย จะรับไม่รับเอาแต่ว่าสรุปว่าเนี่ย
อืม
เราสามารถมานั่งสบายๆปิ้งย่างอะไรอย่างนี้ได้เนี่ย
อืม
ได้ถึงตีสี่
ตีสี่นะ
ใช่ครับผม
นี่ตอนนี้ของใกล้สุกแล้ว
อ่ะ
กลับหน่อยกลับหน่อยครับบรรยากาศก็ชิวๆนะครับ ใกล้เที่ยงคืนแล้ว
เออ
มีรถผ่านมาบ้างนิดหน่อยนะครับ มีรถผ่านบ้างนิดหน่อย
ใครจะมานั่งคุยงานดึกๆอะไรเงี้ยก็เหมาะอยู่
อืม หรือเลิกร้านกลางคืน
ก็ได้ก็ได้
อ่า เลิกร้านกลางคืนมาเสร็จแล้วแบบตีสอง
เลิกร้านกลางคืนเลิกงาน เออ
อ่า หาที่ต่อซะหน่อยนึง
ใครอยากคืออย่างนี้ก่อนคือ อันเนี้ยที่ที่เราชอบเลยนะคือมันไม่จับเวลา แล้วก็
อืม
บางทีเราเหนื่อยๆมา เราอยากนั่งแบบ เออระเหยอะ
อืม สบายสบาย
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลา เราประเดิมด้วยชิ้นนี้ก่อนเลย
มันคืออะไรหมู
อันนี้หมูสามชั้นทีนี้หมูเนี่ยส่วนตัวที่ชอบกินนะชอบกินกับน้ำจิ้มพริกไทยดำไหม
น้ำจิ้มพริกไทยดำนะ
ใช่
เห็นตอนแรกนึกว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่แต่เออพริกไทยดำจริง
อันนี้ ไม่รู้ทำไมแต่ว่ารู้สึกมันเข้ากับหมูมากเลย
อืม
แต่อันนี้อันนี้จิ้มเยอะไปหน่อยแต่พอพอกินพอชอบ อืม ดี
เยี่ยมเลยนะอ่ะเดี๋ยวลองมั่ง
อืมลองดูลองดู
นี่ไก่นะครับ ลองกับน้ำจิ้มพริกไทยดำ
อืม
อื้อหือดูเข้มข้นมาก
อืม
ดูดิ พริกไทยดำแบบดูน่าจะ
มันเข้ากับพวกหมูพวกไก่ใช่ไหม
เข้มข้นสะใจ รสชาติเข้มข้นจริง อร่อยอร่อย
ได้
เค็มนิดหน่อย แต่ว่าความเผ็ดของพริกไทยคือถึงจริง
คือ ใช้ ที่เนี่ยถ้าสังเกตก็ เรียกว่าถ้าเทียบกับราคานะก็ถือว่าใช้ของดี
อืม
คือถ้าคนซื้อกับข้าวอ่ะก็จะรู้อะว่า ไอ้ถาดเนี้ย <laughs> ก็เกือบเกือบนะ
อืมก็สมราคาเลยล่ะ
ก็เรียกว่า
คุ้มมาก
ก็เออก็รู้สึกว่าเออก็ดูจะเป็นโปรที่
ถ้ามากินคนเดียวก็คือคุ้ม
เรียก
ถ้ามากินสองคนคือโคตรถูกไปเลยเพราะตกอยู่แค่แบบคนละร้อย
เออ ใช่ คนละร้อย ใช่คนละร้อย
อืม
แต่ก็โปรเดือนนี้นะโปรเดือนนี้นะย้ำ
อ่า สิงหาหกห้านี้เท่านั้น
<laughs> ใช่ ทีนี้มีน้ำจิ้มหนึ่งที่ชอบแต่ว่า อันเนี้ยมันคือซีฟู้ดวาซาบิ
ซีฟู้ดวาซาบิ อือหือ
ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดแหละแล้วเขาก็ใส่วาซาบิมาด้วยเดี๋ยวขออนุญาต คนนิดนึงก่อนเราไม่ชัวร์ว่ามันทั่วหรือยัง
เดี๋ยวเจอวาซาบิเป็นกระจุก
เดี๋ยวเจอเป็นก้อน กลัวเจอเป็นก้อน แต่ดูแล้วน่าจะน่าจะ blend มันแล้วมั้ง มา ขอนิดๆพอกลัวฉุน
อืม
อ่ะประมาณนี้ นะ อือหือ
เป็นไงถึงเครื่องไหม
รสชาติที่รอคอยสดชื่นดีอ่ะแบบเนี้ย
สดชื่น
อืม
เดี๋ยวลองมั่งผมนี่ชอบวาซาบิแล้วนะเดี๋ยวจะลองเป็นตับนะครับ
อ่า
นี่ครับ
โอ้โห อันนี้
ลองดูแบบ
โอ้โห
โหดๆเลยนะนี่น้ำจิ้ม
โอเคถ้าถ้าคนกินวาซาบิอยู่แล้วน่าจะชอบ
ซีฟู้ดวาซาบิ อ้าวลองดู
ดีใช่ไหมไม่คิดว่าจะเข้ากันใช่ไหม
อร่อย
ใช่ไหม
เออคือมีทั้งความเป็นซีฟู้ดแล้วก็กลิ่นวาซาบิคือถึงจริงๆถ้าคนชอบนะกินแล้วไม่ฉุนมากเนี่ย
ใช่ไหม เออ
โอเคเลยแล้วผมชอบ คือผมชอบกินวาซาบิอยู่แล้วนี่คือแบบชอบเลย
เนี่ย คือ
เยอะๆได้
คือใช่คือไอ้ สิบอย่างเนี้ยอันเนี้ย ยังไง
ต้องมีต้องมีใช่ไหมอืม
ต้องมีต้องมีมันต้องมี แต่ว่าเออถ้าคนไม่ชอบก็แล้วแต่นะเราชอบบอกแค่นี้แหละ
อืม อืม
น้ำจิ้มที่เรารู้สึกว่า เรียกว่าอัม Amazing ได้ไหมมัน มันแปลกดีแล้วกัน
อืม
อ่านี่นี่เดี๋ยวเราจะ นี่ อ่า อันนี้คือแจ่วปลาย่าง
แจ่วปลาย่าง
ใช่ใช่
มันต่างกับแจ่วธรรมดาเหรอ
ใช่ก็คือ กินเข้าไปแล้วนะ เอางี้ป่ะเดี๋ยวให้ลองแล้วลองพูดดูบ้างว่า
อืม
ว่าเป็นยังไงอันนี้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มให้ดูก่อนเดี๋ยวนี้นี่ อ่า อืม
ขนาดนั้น
ใช่
อ่ะลอง
สามอันนี้นี่คือ ที่ชอบทั้งสามอันเลย
ผมเป็นคนชอบน้ำจิ้มแจ่วอยู่แล้วด้วย
อืม
นะจิ้มมาชุ่มๆเลย
เข้าใจยังเข้าใจยัง
โอเค อืม
กินแล้วจะเออขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม เมื่อกี้นะกินไปแล้วนะ ตัวน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ก็คือมีความเป็นน้ำจิ้มแจ่วเผ็ดหวานเปรี้ยวเค็มครบถ้วนนะครับ แต่เพิ่มมาคือกลิ่นของปลาย่างนะครับ ซึ่งมันก็คือปลาย่างที่เอาไปป่นนะครับ แล้วก็มาผสมกับตัวเนี้ย พอมิกลงไปแล้วมันจะได้กลิ่นหอม
คือ ใช่ใช่ก็คือ นึกถึงไอ้เนี่ยกลิ่นไอ้ปลาย่างที่เขาโรยทาโกยากิอะ
อ่า
อารมณ์ประมาณนั้นกลิ่นปลาหมึกย่างปลาหมึกแห้งอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม มันหอมหอมปลา
แล้วพอมัน พอมันมารวมกับแจ่วเฮ้ยเข้ากันเฉย
อ่า
เนี่ยเลยเป็นแบบสามอันที่เรารู้สึกว่า the best ของเรา
อืม อันนี้ก็คือน้ำจิ้มปกติเลย
แต่ ใช่แต่ว่า คือแต่น้ำจิ้มเบสของร้านเนี่ย ก็ดีนะ
อืม
เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันมันหาที่อื่นไม่เจอ
คือน้ำจิ้มพิเศษมันดูแบบ
ใช่ใช่ใช่
มันโคตรแบบโคตรดี โคตรคุ้มที่จะมากิน
ใช่ถูก
อ่า
ประมาณนั้น
อ้าวเราพูดไปถึงน้ำจิ้มสามอันแล้วนะครับ มาถึงน้ำจิ้ม
นี่คาใจใช่ไหม
อันนี้ มันเป็นน้ำจิ้มอะไรนะ น้ำจิ้ม signature ของร้านเหรอ
<laughs> ใช่เป็นน้ำจิ้มสุกี้เรือธงนั่นแหละ
น้ำจิ้มสุกี้เรือธงนะ อ่าเดี๋ยวลองชิมดูหน่อยเป็นยังไง
เดี๋ยวจะน้อยใจนะ
อืม
อืม อืม คืออันเนี้ย ถือว่าเป็นน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่ดีเลยนะ
อืม
เพียงแต่ว่า ถ้าไม่มีไอเนี่ย ถ้าไม่มีเนี่ยอันเนี้ยคือแบบช้อยแรกแน่นอน
อ่า
เออแต่เพียงแต่ว่า
แต่ตอนนี้มันมีตัวเลือกที่เจ๋ง
เพียงแต่ว่าเราชอบความหวือหวา
อ่า
แต่อันนี้อันนี้จัดว่าดีเลยแหละ เพราะว่า อันเนี้ยเขาเขาน่าจะปั่นเองแล้วก็ไม่ใช่สำเร็จรูปอ่ะ
อืม
คือถ้าถ้าชิมเนี่ยจะรู้ว่ามัน
เป็นสูตรของร้านเลย
อ่าใช่ใช่
เป็นสูตรที่ของร้านที่ดูแตกต่าง
ใช่ใช่เพราะว่าเราเข้าใจได้ว่าเอออย่างบางที่เขาก็ เรียกว่าอะไรบริหารแล้วกันเขาก็อาจจะใช้น้ำจิ้มสำเร็จรูปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ย
อ่า
กินดูจะรู้ว่าต่าง
อ่า เดี๋ยวผมลองบ้าง อ้าว อันนี้นะครับน้ำจิ้มสุกี้เรือธง
อ่ะลองลองลอง
เป็นน้ำจิ้ม signature ของร้านนะครับ
เอากระชุ่มเลยแหม
เราชอบจิ้มเยอะๆนะ เพื่อความคุ้มครับ
<laughs> มา เอากระชุ่มเนี่ย
แน่เห็นไหมน่ากินเหมือนกัน มีกระทงกระเทียมด้วย อืม หอม อย่างแรกเลยคือความหอม
เห็นไหม
แล้วก็มีความเปรี้ยวหวาน แล้วเค็มตาม
อืม
อืม
คือเป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่ดีเลยแหละแค่ว่าโดนพวกนี้แย่งซีน
อืม เด็กๆน่าจะชอบด้วยนะ เพราะว่ามันมันไม่ไม่เผ็ดอ่า
ใช่มันไม่เผ็ดไม่เผ็ด
มันหวานกินง่าย เนี่ยตอนนี้กินไปใกล้จะหมดถาดแล้วนะครับ แต่ผมเริ่มจะอิ่มแล้ว เพราะว่าปริมาณเนี่ย มันค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ยังปิ้งกันอยู่ต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ต้องให้พี่แดนเขาลุยต่อนะครับผม
อืม
แม้ว่าเราจะกินตัวอาหารเนี่ยไปเกือบหมดถาดแล้วนะครับ น้ำจิ้มเนี่ยเขาให้มาเยอะมากจริงนะครับ
อืม
เห็นแบบเหมือนจะเป็นถ้วยเล็กนะครับ แต่ลองดูเทียบกับมือผม ถ้วยมันใหญ่นะ คือแล้วเป็นถ้วยลึกมากด้วยนะครับ กินแบบจุกๆเลยอะคือสำหรับคนชอบน้ำจิ้มเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ว่าน้ำจิ้มมันจะหมดง่ายๆนะ
เนี่ย จิ้มให้ดูเลย
อืม ลึกจริง
ดูดิ
อืม จิ้มทั้งชิ้นนี่หายไปทั้งชิ้นเลย
โอ้ยไก่พริกไทยดำแล้วเนี่ย
อืม น่ากิน น่ากิน
อืม
อาหารที่เขามาเสิร์ฟนะครับ ในแง่ของตัวอาหารเองก็ดูสะอาดดูใหม่ดูสดนะครับ ดูในถาดออกมาก็ดูดีเห็นไหม แต่เห็นนี่คือแบบร้อยเก้าเก้านี่คือเยอะมากๆนะครับ นี่ขนาดกินสองคนนะ คือถ้ามาแบบผู้ชายผู้ชายก็อาจจะรู้สึกว่าอยู่ท้อง แต่ถ้ามาแบบเป็นแฟนกันมานะสองคนเนี่ย ต้องมีการโบยให้อีกฝ่ายหนึ่งกินแน่นอน
ถ้ามาแบบผู้ชายสองคนแบบกินเยอะทั้งคู่นะ
อืม
สองเซต
สองเซต โอ้โห แค่คิดก็จุกแล้ว
สองเซต
และน้ำจิ้มนะครับ ก็ยังได้อีกคนละชุดนะครับ ถ้าผู้ชายมาสองคนสั่งคนละชุด
นะ สองเซตสี่ร้อยนี่คือแบบเต็มโต๊ะเลย
เออ เต็มโต๊ะเลย อลังการงานสร้างมาก
ใช่
เรากินหมดจนหยดสุดท้ายนะครับ
เอาให้หมด
อืม เหมาหมดเหมาหมด
เรียบร้อย
ร้อยเก้าเก้านี่คุ้มมากนะครับ กินเกลี้ยงเลย
ไปเรื่อย
อืม นั่งได้ยาว
ๆอืม ไม่พอเดี๋ยวต่ออีกเซต
ๆ โอ้โห
เฮ้ย ดูดี
นี่ถ้วยนี้เท่าไหร่เนี่ย
เออเท่าไหร่วะเท่าไหร่
อ่าเท่าไหร่ บิงชูเมลอนครับ เก้าสิบบาท
เก้าสิบประมาณนี้
คุ้มอยู่
โอเค
โอเค
ไม่ไม่ได้ถึงกับว่าว่ามาแต่กับร้านแบบนี้เก้าสิบบาทถือว่าถูก
เออเก้าสิบบาทนะ ราคาเท่ากับน้ำปั่นเลยอะ น้ำปั่น แปดสิบบาทนะครับบิงชู
เออ
เก้าสิบบาท
ถ้วยเท่านี้นี่ดูเทียบกันหน้านะ
เออ
ถ้ายังอันนี้ไม่ขี้เหร่
เออ
ไม่กักไม่กักเมลอน
อ่า มันก็เป็นบิงชู เป็นนม นมที่เอามา น้ำแข็งนมมาใส่อ่ะ
อืม อืม
อืม เนื้อละเอียด
อืม
อืม แล้วเมลอนอร่อย อืม
ก็รีบกินก่อนละลายนะ
แต่มันละลายเร็ว
มันดูดีละลายเร็วละลายเร็ว อืมแต่ดี
อืม ก็เรียกว่ามาที่เดียวนะครับ ครบเลยนะ นี่ครับ กินกันสองคนนะครับ จ่ายไปแค่ สามร้ ร้อยห้าสิบเก้า บาทครับผม ตกคนหนึ่งก็คือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองนะ ที่เรากินไปนะ นอกจากตัวหมูกระทะนะครับ นู่นนะครับ น้ำแข็งโค้กพูดง่ายๆนะ คือกินกันอิ่มเลย นี่ตอนนี้เห็นว่าเรานั่งกันถึงตีสองนะครับ โอ้โห
มาห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งนี่ตีสองแล้ว
นั่งกินนั่งชิวมาก
ยาวๆเลย ก็วันนี้นะครับ มากินกับพี่แดนนะครับสองคนสามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ คุ้มมากๆกับโปรนี้
คืออาหารจริงๆอ่ะร้อยเก้าเก้า
เอออาหารจริงๆ คือร้อยเก้าเก้า
แต่เรามีบิงซูกับน้ำอีกตั้งหลายขวดที่เห็นเมื่อกี้เออ
ใช่ เออ ก็เลยเรียกว่า เนี่ยสองสองคนขนาดกินจนแบบไม่รู้จะกินไง แล้วนั่งถึงตีสองกว่า
เออ
นี่คือคนละร้อยแปดสิบบาท คุ้มจริง โอเคครับ
อ่า
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ผม squidman dot exe แล้วพี่แดนจากแดนแดก ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ